เมื่อผมอกหัก เริ่มเลย ตอนที่ผมกำลังกินข้าวอยู่ และกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แฟนผมนั้นก็จะล้างจานทุกวันทุกวัน และแต่วันนี้แฟนบอกว่าให้ผมล้างจานบ้างเพราะว่าตั้งแต่เด็กผมไม่เคยล้างจานเลย มาจนโต แล้วผมกับแฟนก็ทะเลาะกันอยู่ในบ้าน จนป้าข้างบ้านหนวกหูเลย และหลังจากนั้นแฟนก็ทนไม่ไหว ไล่ผมออกจากบ้าน แล้วแฟนบอกว่า ไปไกลๆอย่ากลับมานะ ถ้ากลับมากิโดนแน่ แล้วผมก็เดินร้องไห้ก็คืออกหักตอนที่ฝนตก แล้วผมก็หลงทางมาอยู่ที่ภูเขาน้ำแข็ง แล้วผมไม่รู้จะต้องยังไงทำยังไง ผมก็เลยตั้งสมาธิ แล้วเดินไปเดินมา แล้วเผลอดันไปสะดุดก้อนหิน ไม่เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย ยืดตืดตืดตืด ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะนี่คือแมปจำลองทำลายกระดูกนั่นเองนะครับ ซึ่งแมปเนี้ยคนเล่นเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เท่าไอ้นี่นะ มันก็ไม่ได้เท่าเกมดอหรอก เกมดอผมชอบเล่นมาก เอื้อลงไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย นี่กระทบกับหินแรงมากเลยนะทุกคนบอกเลย แล้วก็มาค้างอยู่ตรงนี้ เออ มีเงินล้านกว่าแล้วแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวต่อ แล้วจริงๆ มันไม่ใช่ความจริง มันคือความฝัน จริงๆ แล้วผมสลบลงไปเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก แล้วผมตั้งสมาธิ แล้วผมเห็นข้างหน้า มันน่าจะเป็นทางลงไป น่าจะไม่ใช่ความฝัน น่าจะเป็นความจริง ผมก็เลยเดินตรงไป แต่ที่ไหนๆมันเป็นความจริงอ้าช่วยด้วย โอ้ 122 ชิ้นเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ คิดดู มาเดี๋ยวเราลองมาลงทางนี้บ้าง เออ อย่าค้าง อย่าค้าง เออ ถลายไปเลย ผมไม่ลงทางนั้นดีกว่า หินมันน้อย ไม่มีกระแทก นี่มันต้องทางนี้สิ โอ้ย วิ่งเลย วิ่งผมว่าแรงแน่นอนเลย ผมต้องทำให้มันเป็นสีม่วงให้ได้จอ เอาไม่ม่วงแฮะ ไม่วิ่งด้วย เฮือ โอ้ย level up ด้วย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในกันด่านใหม่นะ ในโลก 3 นะ โอเค มันเป็นด่านที่ 3 ในโลก 3 มันเอง ไปกระโดดไปเลย หินน่าจะกระทบกระเทือนแรงขึ้น เออ อุ้ย วิ่งเลยมาถึง เฮีย เออ ไม่ เออ โอ้ย หลังหัก โอ้ย เออ เอะ ตือ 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 ดือ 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 วู้ แดงทั้งตัว แต่ทำไมมันมีอันนึงที่ไม่หักเลย โอ้ย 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 กระตุก มา ไปต่อ ผมจะไม่ยอมแพ้ เออ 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 เฮ้ย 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 จงไม่เห็นกับข้า จงมาใจมาเจ็บ สีม่วง เออ เฮือ อุ้ย อันนี้ 100 กว่าเลยฮะ อันนี้แรงนะดู เมืองโลก 3 ชอบมาก มันกระทบแรงดี มันมีจุดสูงๆ ไหม สูง ไม่มีอะ สูงๆ สุดก็น่าจะเป็นตรงลาวาแหละ อ้า อ้า เออ โอ้ย วิ่งเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โอ้ย เออ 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 โอ้โห โอ้โห คือท่าสวยด้วย เฮือ หักทุกส่วน มีแดงด้วยนะ ไม่หักก็บ้าละ แสดงว่าเป็นไซตามะ เออไม่ได้เจอแฟนนวดมานาน เฮ้ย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  อู้เฮ้ยทำไมอันนี้น้อยอ่ะ 68 70โอ้ น้อยมาก เออ เฮ้ย ผมต้องเจอจอม่วงให้ได้ เอออุ้ยหัวโขกไปทีนึง เย้ เปลี่ยนด่านดีกว่า มันไม่สูงเลย อะไรพี่อะทุกคน เอาด่านนี้ดีกว่านะ มันสูงดีแต่ว่าหินมันกระทบไม่ค่อยแรง นี่น้องนี้นะคะสูงสูงไป เออ โอ้ โอ้ โอ้ย อ้า โอ้โห ขึ้นมาบนแท่งนี้เลย แล้วก็ หลังหัก หินหินหิน โดนโดนดูดิอู้ อู้สมองได้รับการกระทบกระเทือนโอ้โห จอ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 ขาวเลย โอ้โห frame rate ท่าสวยด้วย <laughs> ท่าเป็นนอนนอนแกว่งห้างเออขวาขวาเก่งห้าง เมื่อกี้เห็นป่ะทุกคนแรงมากเลยอ่ะผมก็เจอจอนะแล้วมันสูงสุดกว่าจอม่วงด้วยเอาจริงจริง สูงสุดกว่าจอม่วงด้วยจอซ่าเลยเมื่อกี้ ถ้าหัวกระทบหินแรงๆอ่ะผมบอกเลยมันเกิดแน่นอนนี่เนี่ยอย่างเงี้ย แรงนะครับ แต่วิ่งแบบเมื่อกี้ไม่ค่อยแรงเลย เออเนี่ยมันต้องดังกรอบเลย105 117โอ้โห สุดยอดมีเงินล้านกว่าแล้วเนี่ย คิดดู โอ้โห ผมว่าผมจะไปชวนเพื่อนผมมาเล่นนะอยู่โรงเรียนเดียวกันชื่ออูโน่412585แต่ผมชวนเขาไปแล้วเขาตอบมาว่าเขาไม่เล่นนะเพราะว่าเขากินข้าวอยู่ เป็นเพื่อนผมนะอยู่ใกล้ๆบ้านกันโอ้ อุ้ย ม่วงเลย นี่แหละ อันที่ผมตามหาอยู่ เอ้ย 94 เอง ตอนแรกผมนึกว่าม่วง สีม่วงมันจะระดับ 100 นะ แต่ที่ไหนได้มันระดับประมาณ 20 อะ โอ้ น้อยมาก ส่วนซ่าวิ่งจอขาวอะ 100 กว่านั่นน่ะ แต่แบบซ่าธรรมดา มีเสียงวิ่งวิ่งอะ น่าจะประมาณ 10 นะ เออ นี่ ช่วยด้วย เบคอน เออ ตัว เออ แอะ อี อะ อือหือ มีเงิน 1,500,000 ทุกคนเห็นป่ะ ขวาล่าง ตอนนี้ผมเลเวล 18 ผมเลเวลสูงสุดที่สุดละ เอ้ย อุ้ย หลังหัก เออ กระทบอย่างแรง เออ เฮ้ย ไปต่อ อย่าค้าง อย่าค้างตรงนี้ เออ เออ วิ่งด้วยเนี่ย วิ่งอย่างเงี้ยน่าจะหลักสิบ โอ้ มาคาอยู่ตรงต้นไม้ ผมไม่ได้เป็นลิงนะ โอ้โห เอามือจับตูดตัวเอง <laughs> เออ เฮือ เฮือ โอ๊ย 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 เจ็บไปทั้งหัวใจ อ้าว วิ่งเลย จงมาเห็นกับข้า จงมาใจมาเจ็บ สีม่วงไป เออ เฮือ 148 เนี่ย เยอะมากเลย ได้เงินประมาณแสนเนี่ย ผมต้องกระทบแรงๆ เลยอะ ถ้าจอมันซ่าสีขาวแล้วมันจะเป็นจออะไรอีกอะ น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง จอนั้นอะ หรือว่ามันจะเป็นจอแดง <laughs> จอแดง จอเขียวอะไรเงี้ย น่าจะใช่ นี่นี่ อุ้ย กระทบเลย หิน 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 โอ้โห โอ๊ย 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 อู้เหือ สไลด์ 133 แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำ ผมไม่ใช่ปลานะ อู้ ตรงซี่โครงไม่หักไง ตรงเอวไม่หัก ไป ผมเป็นนักเพาะกาย เออ จุตี้ไปหนึ่งที อุ้ย 65 แล้ว อุ้ย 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 จงไม่เห็นกับข้า จงมาใจมาเจ็บสิ ได้เงิน 200,000 กว่าหน่อย มันมีปรับมุมกล้องนี้ด้วยนี่ สมจริงขึ้น แต่เราจะเลื่อนมุมกล้องไม่ได้นะ เดิน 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 เดินไปเดี๋ยวนี้ โอ้ เอามุมกล้องนี้ดีกว่า มันเห็น มันบังคับไม่ค่อยถนัด เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย ผมรอบนี้น้อยอ่ะ ทำไมรอบนี้น้อยอ่ะ นี่ นี่ เออ นี่ โอ้ ทีเดียว 133 เลย เฮ้ย หินที่นี่มัน โอ้โห แข็งมาก โอเค โอ้ ผมต้องกระทบแรงๆ อ่ะ เออ เนี่ย เอ้ย มีจุดพลุด้วยแฮะ ไป เฮ้อ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไป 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 เฮ้ย ทำไมน้อยอะ ทำไมมันน้อยอะ 70 กว่าเองอะ โอ้ น้อยเกิน เออ เฮ้ย จงไม่เห็นกับข้า จงมาใจมาใจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วก็มาค้างกับตรงนี้ โอ้ โอ้ ท่าอะไร ท่าอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อ เออ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อย่าค้างแบบเมื่อกี้นะ อุ้ย วิ่งเลย แป๊บเดียว นี่ เ 142 43 ยังไม่หยุด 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 เออ หิน หิน เออ นี่ นี่มันต้องหิน มันต้องหินดังก๊อกเลย สูงสุดคือ 143 เหรอ ได้เงินมา 366,000 ไม่ใช่ เอ๊ะ ได้เงินมา 30,000 นะ 35,348 บาท ไปเยอะเท่าไหร่ มาลองลงทางนี้บ้าง ทางเนี้ยมันแรง มันมีหิมะด้วยไง หินไม่ค่อยเยอะ หินอะ เออ วิ่งแล้ว วิ่งเลย อุ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย ด่านนี้ เออ อุ้ย ม่วงเลย มีสมองนะครับ มีเลือดออก เออ ไปอีก อย่าหยุด อย่าหยุด เออ ไปอีก อย่าหยุด ชนก้อนครับ หิน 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 เออ อย่างนั้นเลย โอ้โห 184 เลยอะ โอ้โห โอ้โห แดงทั้งตัว จะแรงไปไหน เทพเจ้ากล้วย เทพเจ้าทุกช่วยกล้วยทอด เอื้อ เอื้อ หลังหัก แอะ ทำไมผมต้องมาใช้ชีวิตเป็นแบบนี้ด้วย เออ ว้า โอ้โห เนี่ย อันเนี้ยแรงสุดแล้วเนี่ย โอ้ย เออ เจ็บไปทั้งหัวใจ เย้ โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็เป็นจำลองแบบ โอ้โห จอวิ้งเลยอะ ใช่ปะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ จำลองกระดูกหัก บ๊ายบาย ถ้าใครไม่กดไลค์ไม่กดติดตามก็ระวังเป็นเก้อ